เราจะมาเรียกความเป็นธรรมของเรากลับมาให้ได้ ปัญหามันเกิดจากอะไรล่ะรถลาบ้านช่องต่างๆนานานึกไปอย่างนี้ไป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  อันนี้ ผมต้องทำ ถ้าเกิดรถมาเมื่อไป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 เฮ้ยโอ้ตกใจเฮ้ยไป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 โอ้โหเอาไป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  พอแล้ว มึงก็ไม่ขัดกูนะ
ชอบชอบ
อ๋อชอบนะ
ก็รอฟังอยู่ว่าจะทำอะไรไง
ผมไม่ต้องการบ่ายโมง
เฮ้ยอะไรวะบ่ายโมง
ผมต้องการเที่ยงตรงอ่ะคุณนุ้ยมาพูดต่อเลย
แจ๊ก่อนแจ๊ก่อน
โอเค
ปลุกระดมไม่ได้
สวัสดีทุกทุกคน ที่มีจิตใจกล้าแกร่งที่จะต่อต้านกับความไม่เป็นธรรม เราอยากจะรู้ว่าเพราะใครที่ทำให้เราเป็นแบบนี้และอยากจะถามจริงๆว่าใครใครใครมาเขียนจันเจ้าต้องมีพ่อ นี่กูมาขอโบนัสกันมึงมาเขียนอะไรกันเนี่ย
กี่ปีมาแล้วเงินก็ไม่ขึ้น รายได้ไม่ขยับแต่จะเอามุกหนักๆจากพวกเราแต่ก่อนมีแค่สองฉาก สามฉาก เดี๋ยวนี้เพิ่มมาเป็นสี่งานที่จะเสร็จเร็วกับเสร็จช้า
เหมือนไม่ใช่บทอ่ะเหมือนมันออกมาจากใจอ่ะ มันเหมือนไม่ใช่สคริปต์เลยอ่ะ
ไอ้สาลายอ่ะ
ครับ
จากคนที่เดินกะเลกะลาดเนี่ยฮะแล้วมาอยู่ในนี้มันทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
ค่าตัวมึงเพิ่มไหม
ไม่เพิ่มครับ
มึงอยู่ทำไม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไอ้เหน่งอยู่มาตั้งกี่ปีแล้วทนให้พวกทีมงานมาดูถูกเหยียดหยามเล่นมุกกาบินกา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 ใช่ถ้าเป็นกูกูตบหวยกาหลุดไปแล้วไม่ต้องอะไรหรอกอย่างพี่ค่อมเนี่ยอาวุโสขนาดไหนแล้วนู่นขึ้นไปเช็ดป้ายอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหม
เอาพี่คอม
พี่ค่อม พี่ค่อมลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาลงมา
ร้อนชิบเลยอะวนอะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมขึ้นไปข้างบนอ่ะ
พี่เอให้ไปเช็ดกระจก เขาบอกกูอายุมากแล้วถ้าจะเช็ดดีเลยใช้ขึ้นไป โอ้เสียวชิบเลย
แต่ตอนนั้นบอกอะไรเดี๋ยวตำแหน่งพี่ค่อมจะสูงขึ้น
ใช่
ไอ้นี่ใช่ไหมที่สูงขึ้นเนี่ย
นี่แหละตำแหน่งที่กูต้องการแหละ
เอาขึ้นไปเช็ดเลยข้างบนอ่ะยังไม่สุดดีเดี๋ยวก็ไม่เห็นแล้วเขาบอกว่าพวกเราอู้งานอีก
เออ
ขึ้นไปขึ้นไป
ไปมึงกูขึ้นไปเออไปขึ้นไป
เอาขาขาติด
ขาติดเออไป ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โหน่าสงสารดูพี่คอม
เลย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 ลงมาหน่อยลงมาหน่อยเออเออเออนี่เนี่ยชั้นนี้ชั้นนี้แหละพอแล้วอีก